คู่รักวันพุธกับวันพุธนะ จะเป็นคู่รักที่ เต็มไปด้วย ความ คิด เต็มไปด้วยเหตุผล แล้วก็เต็มไปด้วย แผนที่มัน แยบยล เป็นยังไงบ้าง คือคนวันพุธเป็นคนฉลาด คนวันพุธเป็นคนที่ใช้สมองด้านตรรกะ การคิดคำนวณสูง มีเหตุผลมีหลักการน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นคนใจดีใจกว้างเป็นส่วนมาก ทีเนี้ยถ้าวันพุธเป็นแฟนวันพุธด้วยกันนะ มันก็เหมือนเจอเพื่อน มันก็เหมือนเจอ คนคอเดียวกัน อาจารย์กำลังนึกถึง คนสองคนที่เป็นเหมือนเด็กเนิร์ด <laughs> เข้าใจเด็กเนิร์ดคล้ายๆกับว่า ชอบทำอะไรแบบ ซ้ำๆเงียบๆแล้วก็ ชอบในสิ่งเดียวกันแบบ ไม่กระตกกระตากอะ มักจะนั่งเล่นเกมแบบ ใช้ความคิด ใช้ฝีมือใช้ อะไรบางอย่างที่เป็นการฝึกฝน ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน ชอบอยู่ในที่ส่วนตัวเงียบๆเหมือนกันอาจารย์จะพูดว่าคนเกิดวันพุธชอบมีพื้นที่ส่วนตัว แล้วถ้าเกิดคนเกิดวันพุธเป็นแฟนคนเกิดวันพุธเนี่ยนะ ก็มีแนวโน้มสูงว่าสองคนจะชอบไปในที่ที่ปลีกวิเวก นั่งอ่านหนังสือนั่งคุยกันเงียบๆจะเป็นธรรมชาติหรืออยู่ในเมืองได้หมดคนวันพุธนี่ ไม่ได้ยึดติดหรอกแต่ยึดติดแค่ว่า ชอบความเป็นส่วนตัวถ้าให้เลือก พุธกับพุธนี่ แทนที่จะไปปาร์ตี้ กับคนหมู่มากนะ น่าจะชอบที่จะอยู่กันเงียบๆสองคน มากกว่า หรือถ้าจำเป็นจะต้องออกสังคม ก็ไปเป็นพิธีแล้วก็ ฉากหลบออกมาเราจะเห็นคนที่ ฉากหลบออกมาจากงานเลี้ยงสังสรรค์ออกมาเพื่อมาเป็นส่วนตัวเนี่ยมันพุธกับวันพุธชอบแบบนั้น ชอบที่จะ สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพุธกับพุธนี่นะ มาก่อร่างสร้างธุรกิจด้วยกันเนี่ยนะ มีแนวโน้มสูง ว่าจะเป็นคนที่ มีแผนธุรกิจที่แยบยล เป็นคู่ที่มี ผลกำไร ดี คนวันพุธกับคนวันพุธเนี่ย จะยืนอยู่บนฝั่งของหลักการเหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์เสมอ และจะเป็นคนที่ เติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กันและกัน ทีนี้เนี่ย ถ้าเรามอง เรื่องของ ความเครียด มันก็โดยไม่รู้ตัวนะ คนวันพุธด้วยกันเนี่ยนะ อาจจะเป็นคู่ที่ สร้างความเครียดให้กันและกันได้โดย อัตโนมัติเนี่ยเพราะอะไร เพราะคนสองคนอยู่ด้วยกันเนี่ย มักจะไม่ค่อยพากันเปลี่ยนบรรยากาศสักเท่าไหร่ มันจะอยู่ใน ฝั่งของ ความ คิดที่มันจะต้องคำนวณ จะต้องเค้นเอาศักยภาพ <laughs> ในตัวออกมา คล้ายๆนั่งติวหนังสือทั้งวันทั้งคืนทำนองเนี้ย ดังนั้นพออยู่ด้วยกันเนี่ย พุธกับพุธเนี่ยนะ มันก็จะคุยกันแต่เรื่องเงินเงินทองทองซะเยอะ คุยกันแต่เรื่องแผน ชีวิต แผนธุรกิจที่มันหนักๆหน่อย ค่อนข้างเครียดพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นไปเพื่ออนาคตนั่นแหละมันก็เป็นไปด้วยความรักความชอบความสนุกเพียงแต่ มันอาจจะมีอาการเหมือนกับว่า ถกเถียงกันในบางครั้งเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วแต่ละคนเนี่ยนะก็มีแง่คิดมุมมองความคิดที่คมคายไม่หนีกัน ดังนั้นอาจารย์มองนะวันพุธกับวันพุธเนี่ยจะเป็นแฟนกันก็ได้ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นเพื่อนกันด้วยนะ <laughs> คือได้เป็นเพื่อนกันเนี่ยพวกเราเคยเห็นเพื่อนที่เขาเรียกคอเดียวกัน รักชอบพอในหรือมีความถนัดในสิ่งเดียวกันแล้วก็ พยายามมาถกกันเพื่อหาสิ่งที่ดีที่สุดไหมเนี่ยลักษณะคนเกิดวันพุธกับวันพุธพออยู่ด้วยกันแล้วจะมีลักษณะแบบนี้ ทีเนี้ย เราก็มามองจุดที่คนวันพุธเขาจะต้องระวังมากๆถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยพุธกับพุธนะ ระวังจะไม่ลงรอยกันตอนที่ มันถึงจุดที่ จะต้อง ตัดสิน เช่นเอาง่ายๆพุธกับพุธเนี่ย มีเงินกองกลางร่วมกันของเป็นเงินครอบครัวตรงนี้ใช่ไหม ตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาเงินก้อนนี้ ไปทำอะไร เพราะว่า ต่างคนก็ต่างมีความคิดว่า ความคิดของเราอ่ะมันดีที่สุดมันใช่ที่สุด แล้วก็ขัดแย้งกันในเรื่องนั้น แล้วก็โกรธกันมากเลย แล้วพอโกรธกันเสร็จเนี่ยโอ้โหสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะ ก็คือเรื่องของ คำพูดหรือการสื่อสารที่มันค่อนข้างจะบาดลึกในอารมณ์แล้วก็รุนแรง บาดลึกรุนแรงเลยนะวันพุธกับวันพุธเนี่ย เขาเรียกว่าไม่น้อยหน้ากันแล้วก็ไม่ยอมลดราวาศอกให้กันนะ มันเลยกลายเป็นว่า น่าเสียดาย สิ่งที่สร้างด้วยกันมาแล้วมันอาจจะพังทลายด้วยอารมณ์โกรธเพียงชั่ววูบ ดังนั้น มันคอยดูแลในเรื่องของ การอะไร ลดราวาศอกกันดีกว่า มันจะดีมากถ้าหากว่า วันพุธกับวันพุธเนี่ยนะ พยายามเอาความคิดที่ตัวเองมี มาผสมผสานกันให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า เวลาเกิดอะไรขึ้นนะวันพุธกับวันพุธนะอยู่ด้วยกันใช่ไหม แล้วอยากจะ เสริมสร้างชีวิตอะ จะสร้างครอบครัวให้มันดีที่สุดแหละไม่มีใครที่อยากจะทำให้มันเสียหรอก ให้พยายามมองจุดที่เป็นจุดแข็งของอีกคนหนึ่ง มองให้เห็น แล้วก็นำเสนอ จุดแข็งของตัวเองมาประกบกันให้มัน ยิ่งใหญ่ให้มันอลังการถ้าเราคิดในมุมนี้ใช่ไหมเท่ากับใจเรามันก็เปิด ที่จะ เอาแง่ดีของตัวเองกับคนรักมาผสานกัน ถ้าเกิดว่ามีแนวคิดไปในทำนองนี้ มันก็ไม่ยากพวกเรา ที่สิ่งที่ดีที่สุดมันจะเกิดขึ้นจาก หนึ่งสมองสองมือของคนที่เกิดในวันพุธทั้งคู่ ตอนที่ตัวเองรู้ตัวว่าตัวเองโกรธ ตอนที่ตัวเองรู้ตัวว่าตัวเอง น่าจะ ต้องใช้คำพูดที่ห้ำหั่นทำลายละ ก็ฉากหลบซะหรือว่าซื้อเวลาด้วยการ ไปทำอย่างอื่นก่อน ไหนๆเราก็เป็นคนมีโปรเจกต์เยอะอยู่แล้วหาเวลาไปทำโปรเจกต์อื่นอย่าปะทะกันโดยตรงเพราะว่าย้ำอีกทีนึงว่ามันจะเสียดายสิ่งที่เคยสร้างมาถ้าเรารู้ทริครู้กลเม็ดอย่างนี้นะมันจะอยู่ด้วยกันได้แบบราบรื่นแล้วก็เสริมสร้างความสำเร็จความร่ำรวยมากขึ้นไปเรื่อยๆการเสริมดวงวันพุธกับวันพุธก็ทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากเสริมดวงแบบความรักทั่วไป ก็ใช้ชื่อสกุลส่งให้อาจารย์เพื่อทำยันคู่รักมหาเศรษฐี ยันคู่รักมหาเศรษฐีนี้เอาไปวางตั้งวางบูชาวางคู่กัน เพื่อ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะทำมาหากินกันไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีความคิดว่าเราจะอยู่คนนี้จนแก่จนเฒ่าเลย แล้วเราไม่เปลี่ยนใจละเราอยากจะเสริมดวงให้ชั้นสูงเลยแล้วไม่มีใครเข้ามาสอดแทรกตรงกลางก็ใช้ลักษณะของชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดส่งไม่ครบเนี่ยนะอาจารย์จะมาลงดวงชะตาในกะลาตาเดียวราหูคู่รักเมื่อกะลาตาเดียวถูกลงดวงชะตาแล้วสวดยกดวง7วัน7คืนขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกคือ พลังของดวงเขาจะไม่ถึงเรา เราก็จะครองรักครองเรือนกันแล้วก็สำเร็จแล้วก็ร่ำรวยมากที่สุดเพราะวันพุธกับวันพุธนั้นช่างเป็นวันที่มีพลังในการที่จะ สร้างงานสร้างเงิน สร้างฐานะสร้างตัวได้อย่างมีอานุภาพเป็นลำดับต้นๆเนี่ยนะ จันก็หวังว่าคนเกิดวันพุธและวันพุธเนี่ยจะรู้ตัวนะถ้าเป็นคนรักกันนะรู้ตัวว่ามันมีพลังบางอย่างที่ผสาน วันเกิดของเราทั้งสองคนที่เป็นวันเดียวกันเอาไว้แล้วมันจะเกิดความสำเร็จสูงสุด นะวันหนึ่งขอให้ได้มีโอกาสได้เสริมดวงความรักชั้นสูงโดยการใช้กะลาตาเดียวราหูคู่รักนะสำหรับวันพุธกับวันพุธวันแห่งความสม